วันศุกร์ที่ 29 เมษายน 2565 พันตำรวจเอกการ ตั้งวิจิตร ผู้กำกับการบ้านผือ จิตอาสา 904 รหัส 2 ก 112 พร้อมข้าราชการตำรวจ สถานีตำรวจภูธรบ้านผือ ชุดจิตอาสา 10 นาย ดำเนินการตาม โครงการชุมนุมและมวลชนสัมพันธ์ RTP CYBER VILLAGE” หมู่บ้านนาเจริญ ตำบลจำปาโมง อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี โดยได้พบปะผู้นำชุมชน ประชาชน บรรยายให้ความรู้กฎหมายเบื้องต้น การป้องกันตนเองจากอาชญากรรมทางเทคโนโลยี สื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ และร่วมกันพัฒนา ทำความสะอาดทางเข้าหมู่บ้าน ร่วมกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ หลังจากคืนที่ผ่านมาเกิดพายุฤดูร้อนในชุมชน